มีเพื่อนๆถามมาว่ารถเข็นเหล็กใช้งานในสวนแบบนี้มีคลิปการต่อประกอบไหมรับของแล้วแต่ว่าต่อประกอบไม่ถูกวันนี้แอร์ตั้งใจมาทำคลิปอธิบายวิธีการต่อประกอบให้นะคะ เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเห็นว่าโอ้โห ใส่มาเต็มกล่องแบบนี้เลยทุกคน ทางร้านจะมีคู่มือมาให้แล้วก็มีหมายเลขมาให้ แต่ว่าถ้ามันดูยากดูลำบากเดี๋ยวดูคลิปนี้ไปด้วยกันค่ะ ให้เพื่อนๆเริ่มจากชิ้นใหญ่ที่อยู่ล่างสุดเลยนะคะ ชิ้นใหญ่จะเป็นพื้นของรถเข็นนะคะ เอาด้านเรียบไว้ด้านล่างสุด แล้วก็เอาด้านที่มีคานอยู่ด้านบนนำเหล็กสีดำรูปตัว ซี ค่ะ มาวางทับแบบนี้แล้วขันด้วยน็อตหนึ่งตัว อย่าลืมแหวนรองน็อตนะคะ ตามด้วยเหล็กหนารูปเกือกม้าตัวนี้เลยค่ะ มันจะมีรูมาพอดิบพอดีแล้วใช้น็อตตัวยาวแล้วก็แหวนรองน็อตค่ะเพื่อนๆ คราวนี้นะคะจะต้องมีตัวช่วยเป็นประแจค่ะ กับตัวไขควงช่วยกันจับแล้วก็หมุน เราจะได้ฝั่งหน้ารถแล้วนะคะ ส่วนฝั่งท้ายรถก็ทำเช่นเดียวกันเลย เหล็กตัว ซี หงายท้องขึ้นแล้วหมุนน็อตค่ะ เอาล้อรถมาเสียบเข้าตรงด้านข้างของเหล็กตัว ซี นะคะ จากนั้นเอาแหนบเสียบงัดเข้าไปในรูแล้วดึงให้สุดเลยค่ะตรงนี้ค่ะเราสามารถดัดแปลงให้เอาลวดมาผูกนะคะ เพื่อให้ล้อมันแน่นขึ้นเหล็กมันไม่หลุดง่าย ใส่ล้อทั้งสี่ด้านเสร็จนะคะ ก็พลิกกลับด้านเลยค่ะทุกคนจะได้มาเป็นตัวรถเข็นแบบนี้นะ เอาขอบทั้งสี่ด้านนะคะ มาเทียบแล้วก็เสียบแหนบตัวใหญ่ลงไปแบบนี้เลย จุดสังเกตนะคะ ด้านหน้ารถเข็นจะต้องเป็นชิ้นที่มีรูโหว่เพื่อเราจะได้หมุนไปหมุนมาได้ค่ะ พอครบทั้งสี่ด้านนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือติดตั้งตัวคันโยกทุกคนด้านหน้า มันจะมีพลาสติกสีดำค่ะ เสียบเข้าไปในด้ามนะคะแล้วก็เลื่อนมาให้ตรงกับรู ใช้น็อตตัวยาวนะคะ ทุกคนหารูให้เท่ากัน จากนั้นก็หมุนขันให้แน่นเลยค่ะ นี่คือน็อตตัวสุดท้ายค่ะ ถ้าเสร็จตัวนี้ก็คือเรียบร้อยประกอบเสร็จเรียบร้อยเลย ล้อเป็นล้อยางนะคะ ข้างในสูบลมได้ เวลารั่วหรือยางอ่อนนะคะ ไปร้านปะยางเลย ถอดล้อไปร้านปะยางได้เลยเพื่อน
เฮ้ยได้ได้ได้แข็งแรงอยู่ นี่วิแข็งแรงอยู่ทุกคนดู ตรงนี้หมุนเอ้ยจริงๆมันต้องหมุนได้นะเราขันแน่นจัด <laughs> หมุนไม่ได้
คราวนี้เราเอาประแจมาคลายน็อตหนึ่งตัวตรงกลางเลยค่ะทุกคนเพื่อให้เขาหมุนเลี้ยวได้
น็อตตรงกลางนี้ตัวเดียวที่ไม่ต้องขันแน่นมากเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เราเลี้ยวได้แบบนี้ทุกคนเห็นไหมตัวคันนี้ตัวคันนี้เป็นตัวเลี้ยวบังคับล้อนะคะบังเอ้ยเจ๋งมากชอบอ่ะไปเลยเลี้ยวเลยนี่ เพื่อนๆจะเลี้ยวไปไหนนะอ่ะซ้ายขวาอย่างเงี้ยได้เลยนะเห็นปะ เฮ้ยชอบอ่ะดูดีมากอ่ะ
เนี่ยค่ะเป็นเหล็กทั้งคันแบบนี้เลยนะ แล้วก็เคลือบสีกันสนิมตากแดดตากฝนได้เลยทุกคน
เจ็ดสิบห้าโลนะเพื่อนๆที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะคะ อ่ะอันนี้คือทดสอบความแข็งแรงนะคะเข็นใบไม้ใบหญ้ากระถางต้นไม้นะคะดินใครที่ชอบปลูกต้นไม้แล้วซื้อดินมาทีแบบเจ็ดถุงร้อยอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้เลยออกแบบไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ได้ได้ได้โอเคเลยอ่ะอ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว นี่ เฮ้ยเลิศว่ะ
ยางเขาอะทำให้ทุ่นแรงเพื่อนๆ ตัวรถก็ไม่ได้เบานะคะ ยิ่งใส่ของหนักก็ยิ่งหนักมาก แต่ว่าเขาก็สามารถเข็นได้ง่ายๆแบบนี้เลยเพื่อนๆ แอว่าน่าจะเป็นที่ระบบล้อยางเขาอะ ทำให้มันเบาแรงเรา จะเป็นงานสวนหรือว่าเป็นงานบ้านได้หมดนะทุกคน เข็นดินปลูกต้นไม้ เข็นกระถางนะคะ รวมไปถึงน้ำดื่มที่เป็นแพ็คๆเป็นโหลๆ ใส่ได้หลายโหลเลยเพื่อนๆ รับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลกรัมเลยค่ะ เป็นตัวช่วยในงานบ้านงานสวนได้อย่างดีเลย ใครอยากมีรถเข็นตัวนี้ไว้นะคะ ก็จิ้มตะกร้าได้เลยทุกคน แอเอาพิกัดร้านค้ามาให้ ร้านจัดส่งให้ฟรีทุกบ้านทั่วประเทศเลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด save คลิปนี้ไว้นะคะทุกคน เวลาได้รับสินค้าแล้วก็กลับมาดูวิธีการต่อประกอบได้ง่ายๆเลย วันนี้แอลาไปก่อนแล้วนะ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่มาอุดหนุนกันนะ บ๊ายบายค่ะ